สวัสดีค่ะ รัชชาโตโยต้านนทบุรีสาขาบางใหญ่นะคะ วันนี้รัชชาจะมาแชร์ขั้นตอนของ การส่งมอบรถยนต์ก่อนวันรับรถ 1 วัน ซึ่งปกติเนี่ยเราจะไม่ทราบขั้นตอนนี้นะคะ ซึ่งจะมี check sheet ตัวนี้เลย ค่ะสำคัญมากนะคะ จะมีการใส่ข้อมูลในเรื่องของเลขตัวถังลูกค้านะคะคันที่ลูกค้าจะรับเพื่อเป็นการตรวจสอบ QC และการตรวจสอบอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เช่น การตรวจสอบสภาพรถใหม่ความพร้อมของรถนะคะ ก็ตรงนี้ได้เลย ฝ่ายขายก็จะมาตรวจสอบดูรอยริ้วรอยต่างๆ ว่ามีความเรียบร้อย หรือว่ามีความเงาความสะอาดอยู่หรือเปล่านะคะ ก็จะดูทั้งหมดรอบคัน สิ่งแรกเลยนะคะ ที่จะตรวจสอบก็คือความสะอาดและ ความสะอาดรอบคันความเรียบร้อยต่างๆ เป็นปัจจัยหลักในการรับรถเลยนะคะ เช่นนั้นนี้เลยค่ะ ฝ่ายขายจะดูรอบๆทั่วรถนะคะว่า ความสะอาดต่างๆ และสีของรถเนี่ยมีรอยขีดข่วนไหมมีรอยบุบรอบตัวรถ มีความสมบูรณ์พร้อมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าหรือเปล่านะคะ และอีกเรื่องหนึ่งคือในเรื่องของของแถมที่เราได้คุยกันไว้ทั้งหมดตั้งแต่วันที่จอง ลูกค้าจะได้ครบไหมและเป็นสินค้าที่ลูกค้าต้องการเนี่ยตรงจุดที่เขาต้องการหรือเปล่าคันนี้นะคะเราจะไม่แต่งอะไรมากเน้นในเรื่องของประหยัดดอกเบี้ยพิเศษ และฟิล์มที่มีความสว่าง การมองออกไปเห็นชัดเจน มองข้างนอกออกไปค่อนข้างสะดวก แล้วก็ถอยรถได้ดีค่ะ ข้อตกลงพิเศษนะคะ ที่เราเตรียมไว้ให้ลูกค้าก็คือการเติมน้ำมันที่เต็มถังค่ะ ตอนนี้ ATIP นะคะปลดล็อกในเรื่องของการรอรถนานๆแล้วนะคะ นอกจากรอรถที่ไม่นานรับรถได้ไวขึ้นแล้วนะคะ ในเรื่องของแคมเปญที่ยังรองรับไว้กับลูกค้าหลายกลุ่มตามความต้องการ เช่น วันนี้เราออกรถไม่อยากใช้เงินดาวน์ก็สามารถออกรถได้เลยสบายๆแล้วก็ ผ่อนสบายๆก็มีดอกเบี้ยพิเศษให้ลูกค้าเลือกด้วย เรามีทั้งหมด 7 สาขาโตโยต้านนทบุรีนะคะ ส่วนตัวรัชชาเองประจำอยู่ที่สาขาบางใหญ่ตรงนี้ ปากซอยกาญจนา